สมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่น พักอยู่บนดอยปะรองจังหวัดเชียงใหม่ กับพระอาจารย์มนู ตอนเช้าเที่ยวบิณฑบาต พอให้พรเสร็จ ท่านได้สอนให้ชาวบ้านกล่าวสาธุพร้อมกัน ด้วยเสียงสูง ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าเป็นเชิงตลกว่า มือทั้งสองข้างของเขา ชูขึ้นข้างบน เหมือนบั้งไฟจะขึ้นสู่ท้องฟ้าว่างั้น วันหนึ่ง ท่านพระอาจารย์มั่น นั่งพักในสวนที่ทำเป็นที่พักกลางวัน มีเทพพวกหนึ่งมาจากเขาจิตตกูฏ มาถามท่านว่า เสียงสาธุสาธุนั้นสาธุอะไร สะเทือนสถานทุกวัน พวกเทพทั้งหลายได้ฟัง มีความสุขไปตามๆกัน หลวงปู่มั่นท่านก็มาพิจารณาว่า พวกเทพนั้นหมายถึงเสียงอะไรที่ไหน ท่านจึงระลึกได้ว่า เสียงสาธุการของชาวบ้าน ตอนถวายทานนั่นเอง พอรับทราบแล้ว พวกเทพก็กล่าวขึ้นมาว่า เขาก็สาธุการด้วย แล้วทำประทักษิณเวียนขวา ลากลับไป ส่วนมากพวกเทพก็จะทำอย่างนั้น ท่านพระอาจารย์มั่น เลยมาพิจารณาต่อได้ความว่า พุทธมนต์นั้นใครสวดก็ตาม จะเป็นกิจวัตรของพระสงฆ์ เช้าเย็น หรือชาวพุทธทุกคน สวดมนต์ระลึกในใจ มีอานุภาพแผ่ไปได้หมื่นจักรวาล สวดออกเสียงพอฟังได้ มีอานุภาพแผ่ไปได้แสนจักรวาล สวดมนต์เช้าเย็นธรรมดา มีอานุภาพแผ่ไปได้แสนโกฏิจักรวาล สวดเต็มเสียงสุดกู มีอานุภาพแผ่ไปได้อนันตจักรวาล แม้สัตว์ที่อาศัยอยู่ในสามภพ และที่สุดอเวจีมหานรก ยังได้รับความสุข เมื่อแววเสียงพุทธมนต์ ผ่านลงไปถึง ชั่วขณะชั่วครู่หนึ่ง ดีกว่าหาความสุขไม่ได้เลยตลอดกาล นี่คืออานิสงส์ของพระพุทธมนต์ ท่านพระอาจารย์มั่น กล่าวไว้อย่างนี้ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่า เกี่ยวกับอานุภาพของการกล่าวสาธุการ ที่แผ่ไปไกล และส่งผลถึงทั้งสามภพเช่นกัน โดยจะขอเล่าเรื่องของพระมหากัสสปะเถระ เป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวก ของพระพุทธเจ้า มีชื่อเสียงด้านการธุดงค์ และเป็นผู้ถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด ท่านเป็นผู้ที่เคร่งในวัตรปฏิบัติอย่างยิ่ง และมีความมุ่งมั่น ในการดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายและสมถะ เรื่องราวของพระมหากัสสปะ ที่โด่งดังเรื่องหนึ่งก็คือ อานุภาพแห่งการกล่าวสาธุ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในครั้งหนึ่ง พระมหากัสสปะออกธุดงค์ ไปยังหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านที่นั่น ยังไม่ค่อยได้พบเห็นพระสงฆ์มากนัก เมื่อพระมหากัสสปะ เดินทางถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันแห่มาดูท่าน ด้วยความเคารพในบุคลิกที่สงบนิ่ง พวกชาวบ้าน ได้ขอให้พระมหากัสสปะแสดงธรรม เพื่อให้เกิดความสงบสุข และเสริมศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในวันนั้น พระมหากัสสปะเถระนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธาร ท่านแสดงธรรมเรื่อง อานิสงส์ของการมีศรัทธา และการปฏิบัติตามธรรม ธรรมเทศนาของท่าน เป็นไปด้วยความสงบ ง่ายและลึกซึ้ง ชาวบ้านนั่งฟังอย่างตั้งใจ เมื่อธรรมเทศนาจบลง พระมหากัสสปะให้พรแก่ชาวบ้าน หลังจากที่พระมหากัสสปะจบคำเทศนา ชาวบ้านทุกคน ต่างกล่าวสาธุพร้อมกัน ด้วยเสียงที่ดังกังวานไปทั่วบริเวณ เสียงนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงที่เปล่งออกมา แต่แฝงไปด้วยพลัง แห่งความเลื่อมใสศรัทธา ที่ส่งออกมาจากหัวใจของพวกเขาทุกๆคน เสียงสาธุนั้น ดังก้องไกล จนกระทั่งเหล่าเทวดาบนสวรรค์ก็ได้รับรู้ เรื่องนี้เล่าต่อกันว่า เหล่าเทวดาบนสวรรค์ต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจ เมื่อได้ยินเสียงสาธุการนี้ หลายท่านจึงมาปรากฏตัวต่อหน้าพระมหากัสสปะ และกล่าวว่า เสียงสาธุนี้ช่างงดงาม สถานทั่วสวรรค์ ช่างเป็นเสียงที่เปี่ยมด้วยความสุข แม้แต่พวกเรา ก็ยังได้ความสุขไปตามๆกัน พระมหากัสสปะได้พิจารณา ถึงอานุภาพของเสียงสาธุการนี้ และได้สอนชาวบ้านต่อไปว่า เสียงสาธุ ไม่ใช่เพียงแค่คำอุทาน หรือคำชื่นชม แต่เป็นการแสดงถึงศรัทธา และการตอบรับในพระธรรมคำสอน ซึ่งสามารถส่งพลังและความสุข ไปได้ไกลถึงสามภพ ไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น ที่ได้รับอานิสงส์ จากการกล่าวสาธุ แม้แต่เทพ พรหม หรือแม้แต่สัตว์ในนรก ก็สามารถที่จะรับรู้ และได้รับความสุขจากเสียงนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นแล้ว ชาวบ้านในหมู่บ้านก็หมั่นปฏิบัติธรรม และกล่าวสาธุพร้อมกันทุกวัน พวกชาวบ้านนั้นเชื่อว่าการกล่าวสาธุด้วยศรัทธาที่แรงกล้า จะช่วยให้ชีวิตมีความสุข เสียงสวดมนต์นั้นมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแค่สร้างความสงบสุขให้แก่ผู้สวด แต่ยังแผ่ขยายไปยังสามภพ ทำให้เทพพรหมและแม้แต่สัตว์ในนรก ก็ได้รับอานิสงส์จากการสวดมนต์ ดังที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้เล่าถึงประสบการณ์ของท่าน